สวัสดีค่ะเบบี้มายค่ะ ปรัชญานันท์ สุวรรณมณีค่ะ เรื่องนี้รับบทเป็นเป็ดค่ะ เป็นนางเอกของเรื่อง ซึ่งเป็ดเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนชื่อเรื่องเลยยัยเป็ดขี้เหร่คือเป็นคนที่ไม่สวย แต่ว่าน่ารัก ฉันสวยขึ้นเพราะว่านี่เลยค่ะเมอราซ่าอายแชโดว์ค่ะ เป็นคนที่ take care คอยดูแลคนอื่นค่ะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนแบบว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถเยอะมาก ได้เข้าไปทำงานในบริษัทพระเอกเนี่ยค่ะ ด้วยความแบบมุ่งมั่นตั้งใจสุดๆเลย
That is the concept that we will use to promote the product.
ก็เป็นพระเอก แต่คือแบบก็คือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว ก็ก็จะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักมาปากแดงปากแดงกว่าเราอีก รู้สึกว่าโก้แต่งหน้าเต็มกว่าเราทุกครั้งในการถ่าย เวลาเข้าซีนกันอย่างเงี้ยโก้ก็จะชอบชอบทำหน้าแปลกๆของโก้ ล่าสุดคือทำหน้าโอลาฟที่แบบเห็นแต่ฟันไม่มีปากเลย
หน้าโอลาฟคืออะไรผมไม่เคยทำเลยนะฮะ
โอ้โหเบลจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่แบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนในประเทศไทยแน่นอน เพราะว่า ปกติเนี่ยอย่างตัวเองก็จะเป็นแฟนคลับแบบซีรีส์แบบคู่จิ้นผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้ชายนู่นนี่ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเหมือนกับว่า เราแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวความรักเลย แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวของครอบครัว เฮ้ยมันสนุกมันสนุกด้วยตัวบทมันเองโดยที่แบบว่าไม่ต้องกุ๊กกิ๊กก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ